รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการสารธรรมนำสุขพาท่านผู้ชมมาสวดมนต์ที่พระวิหารหลวง WATSUANDOK ครับอยู่ด้านหลังนี่งามนะครับแล้วก็เสียงของท่านเจ้าอาวาสพระศรีสิทธิเมธีพระสงฆ์พระภิกษุสามเณรคณะสงฆ์ WATSUANDOK ตลอดถึงพุทธศาสนิกชนที่มาสวดมนต์ในวันนี้ เป็นสิ่งที่ ทุกคนมาด้วยจิตบริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รายการสารธรรมนำสุขเรามาพอของจริงแล้วก็ของที่เป็นบุญเป็นกุศลครับเดี๋ยวสักกำหนึ่งจะพาท่านผู้ชมไปสวดมนต์และหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับจะฟังพระธรรมเทศนาจากพระเดชพระคุณพระศรีสิทธิเมธีครับเดี๋ยวสักกำหนึ่งปะกันตามลำดับครับ
เป็นสรณะอันเกษมสุข พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทโธเมสรณังวรังสรณังพุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญมาเหสุทัสสะเตชะสา ได้ตรัสไว้ดีแล้วเป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สาม มีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆ พุทธัสสะนาถาจวินาตา ติตัสสะเม พระพุทธเป็นเครื่องกำจัดทุกข์สังฆโสปฏิปันนตังเมวัฏมาเน ยังปุญญังปัสสุตังอิทา กระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหตุอาจยันตัง ญาติโยม นักปฏิบัติธรรม ตลอดถึงนักสวดมนต์ทุกท่านที่มีกุศลเจตนา มาร่วมกิจกรรมของ WATSUANDOK ในค่ำของคืนวันนี้ ทุกวันพระ หรือทุกวันศีล ช่วงในพรรษา จนกว่าจะออกพรรษานั้นก็จะมีญาติโยม มาร่วม สวดมนต์ ฟังบรรยาย เพราะฉะนั้นเราก็จะ มีสวดมนต์วันพระ และก็วันอาทิตย์สองวันช่วงในพรรษา วันนี้ถือว่า เป็นวันแรก ของการที่ญาติโยมได้มา สวดมนต์ เพราะว่า วันพระแรกนั้นเป็นวันอาสาฬหบูชา ก็บ่ได้มาสวดแต่สวดเหมือนกันแต่สวด สั้นเพราะต้องมีกิจกรรมเวียนเทียนมีกิจกรรม มีฟังเทศน์ อาจใช้เวลายาว แล้วก็ญาติโยมก็มา นัก ฉะนั้นจึง ยังบ่ได้มาสวดเป็นกิจลักษณะ แล้วก็ในวันนี้หรือวันศีลนี้เป็นศีลแรกของ การมาสวดมนต์ ฮ้องว่าเปิดปฐมนิเทศ สำหรับญาติโยม ดังนั้นวันนี้ก็จะทำความเข้าใจกับญาติโยม บางท่าน อาจจะเคยได้ยินได้ฟังแต่ว่ายังบ่เข้าใจ เกี่ยวกับวันพระ วันพระเนี่ย เรามักจะได้ยินว่าบางคนก็ฮ้องว่าวันศีล บางคนก็ฮ้องว่าวันธรรมัสสวนะ บางทีก็ฮ้องว่า วันพระ ไอ้อย่างมันจะถูก หรือว่าถูกถึงสาม ความจริงก็ถูกถึงสาม วันศีล เป็นกรรมสั้นๆกรรมเต็มฮ้องว่าวัน อุโบสถศีล อุโบสถศีลทำไมถึงฮ้องว่าอุโบสถศีล เพราะถ้าเป็นวันอย่างวันเนี้ย ญาติโยมก็ จะรับศีลอุโบสถ ศีลอุโบสถก็มีอยู่แปดข้อเหมือนศีลแปดนั่นแหละแต่ต่างกันตัดที่ว่าศีลแปด ถ้ารับไปแล้ว ต้องมอบคืน สมมุติว่ารับ ศีลแปดไปแล้ว ญาติโยมจะปิกไปรับศีลห้าต้องคืนมาก่อน ขอคืนแล้วก็รับศีลห้าแล้วก็ปิกไปบ้าน เพราะถ้ารับศีลแปดแล้วยังคืน เกิดไปทำอย่างผิด นะไปกินข้าวเลยเวลา ก็ถือว่า ขาดศีลขาด แต่ถ้าเป็นศีลอุโบสถก็ศีลแปดเหมือนกันแต่เวลาเฮาเปล่ง ฮับ กำสรุปบอกว่าอิมันจะรัตติงอิมันจะทิวสัง ตลอดวันและคืนถ้าหมดคืนวันพุธเมื่อเช้าเนี่ยหมดคืนนี้ ศีลนั้นก็หมดไปโดยอัตโนมัติ ญาติโยมที่ฮับไปก็เป็นศีลห้าเหมือนเดิม แต่บางคนก็ยังกลัวอยู่ กลัวว่าเออกลับไปบ้านแล้ว ศีลแปดเรายังติดมาอยู่ก้า เกิดไป นอนฟูกล้อเกิดไป แต่งตัวทาลิป นะเขียนเล็บมันผิดก้า ก็เลยกลัว จึงฮับศีลห้าเพื่อความมั่นใจ จริงๆแล้วเวลาหมดวันพรุ่งนี้ก็เหลือกับศีลห้าหมดไปโดยอัตโนมัตินั่นฮ้องว่า ศีลอุโบสถ ส่วนศีลแปดนี่ต้องคืนนะจำไว้นะเวลาไปฮับศีลแปดที่ไหนนี่ จะมาถือศีลห้าต้องไปฮับศีลห้าก่อน เพราะนั้นเราจึงฮ้องว่าวัน อุโบสถศีล หรืออุโปสถศีลแต่มันฮ้องยาก คนเฒ่าสมัยก่อนโคยาว เลยฮ้องสุดท้ายว่าวันศีล วันนี้เป็นวันศีล โดยมากพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปสมัยก่อนเปิ้นถึงวันนี้มาก็จะฮับศีลแปดเปิ้นบ่ทำงานละ แต่เนื่องจากในปัจจุบันเฮาฮับราชการบ่ใช่งานส่วนตัว ก็จึงบ่สามารถฮับ อุโบสถศีลได้ อุโบสถศีล ห้องสุดท้ายว่าวันศีลนะวันศีล วันที่สองห้องว่าวันธรรมัสสวนะ ธรรมัสสวนะ ก็แปลว่าวันฟังธรรม ทำไมห้องวันฟังธรรม คนสมัยก่อนเนี่ยเพิ่นจะ พอวันวันเนี้ยวันพระหรือวันศีลเพิ่นก็จะมาเข้าวัด แต่ปัจจุบันคนเมืองเหนือเขาก็ยังมีนะตอนเช้าทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์นะฟังบรรยาย ปฏิภาณ พอช่วงบ่ายตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป แถวรอบนอก ไม่ใช่ในเวียงนะ รอบนอกนี่เพิ่นจะเสียสละเลยหนึ่งวัน ป้ากันไปวัด เอา ข้าวต้มข้าวหนมห่อกันไปสู่กันด้วยหมักเมียงบุรีมีอยู่นะ ห่อข้าวต้มขนมจากนั้นก็ ไปที่วัด ฟังเทศก็จะมีเทศทำเมืองให้ฟังอย่างปีนี้แต่ละวัดละวาตามนอกเพิ่นก็จะเทศ เรื่องจักเข็บหัวแสง ก็คือเทศชาดกอดีตชาติของพระพุทธเจ้าตอนบำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์ ก็เนื้อหาสาระอาจจะมีสิบเจ็ดผูกคือเป็นตอนเป็นตอนเหมือนเราดูหนังอะ เหมือนดูหนัง วันนี้กำลังม่วนเออจบเหีย สีหน้ามันอดได้มาแห่ใหม่ ม่วนก็นะเพราะนั้นก็จะมีพระภิกษุสามเณรฝึก เณรในสมัยก่อนพระสมัยก่อนต้องฝึก เทศให้ได้ บวชมาพรรษาแรกอันดับแรกต้องสวดให้ได้ก่อนแล้วก็ต้องเทศทำให้ได้ นั่งคนละเสาละเสา หัวโนกัน ทำไมหัวโนเวลาเทศบ่ถูกอาจารย์ก็จะเอาไม้ ไม้หัวงูเนี่ยออกใส่หัว อย่างนี้ตลอดจนต้องเป็นเพราะนั้น เทศทำเมือง ได้แต่บัดเดี๋ยวนี้เทศบ่ค่อยได้ละเพราะ บ่ได้เขียนตัวเมืองเขียนมาเป็นตัวไทย เนนเขาก็เลยอ่านบ่ค่อยถูกขนาดอ่านภาษาไทยยังถูกยังมาอ่านเป็นภาษาไทยแล้วอ่านเป็นเมืองแหม ตังยิงใจไปอ่านตังหญิงใจนั่นมาถูกละ กันไปอ่านว่ากันนี่ก็ผิดละ เพราะนั้นก็ต้องฝึกนักพระเนนที่บวชนี่นะ ก็ฟังกันไปนี่ฮ้องว่าวันธรรมัสสวนะเป็นวันฟังธรรม ได้มากภาคกลางเป็นฮ้องวันนี้เป็นวันธรรมสวนะก็คือวันฟังธรรมสมัยแต่ก่อนนี้เพิ่นมีวันห้าค่ำด้วย ห้าค่ำก็ไปวัดอะนะไปฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ย ห้าค่ำแปดค่ำสิบสี่ค่ำบางทีสิบห้าบ่มีมีดับสิบสี่หรือสิบห้าค่ำ ก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรม แต่บัดเดี๋ยวนี้นอกจากวันห้าค่ำตัดแล้ววันแปดค่ำก็ยังตัดออกไว้แหม บอกว่าศีลน้อย ศีลน้อย ไปเถอะไปศีลใหญ่นะพอไปมาขนาดศีลใหญ่ ศีลดับ <laughs> เดือนนี้เป็นศีลดับพูนไปเดือนเปงพุ่น เดือนเปงก็คือ พระพระจันทร์เต็มดวงอ่ะนะเดือนเปงก็ไปเอาไปมาตัดเดือนเปงตัดก็เลยเข้าภาษาก็เกิ่งภาษาแล้วก็ออกภาษา และบางคนก็เข้าภาษา พอออกภาษาจำมาก็กลัวเปิ้นว่า ก็ล่นมาได้เปิ้น ก็เข้าภาษากับออกภาษามันตัดไปติ๊กๆอ่ะนะ จนต่อไปในอนาคตนี่จะเหลือกับวันสำคัญน่ะนะ อาสาฬหบูชา มาฆบูชาวิสาขบูชา มันก็จะหายไป เพราะนั้นฮ้องว่าวันธรรมัสสวนะคือวันฟังธรรม อันที่สามฮ้องว่าวันพระ เออทำไมฮ้องว่าวันพระ วันพระเนี่ยเพราะว่าเป็นเป็นภาษาบาลี ภาษาบาลีเพิ่นใช้คำว่าวระ วระวระแปลว่าประเสริฐพอมาเขียนเป็นภาษาไทยเพิ่นฮ้องว่าแปลงวะเป็นพระ ก็เป็นพร แต่มันวันพรมันเข้าท่าก็เลยใส่สระอะไปไงว่าวันพระ นะวันพระฮ้องว่าวันนี้เป็นวันพระทำไมฮ้องวันวันพระเพราะเป็นวันประเสริฐ เป็นวันประเสริฐจะใด ตั้งแต่เช้าจนถึงเมื่อคืนเนี่ย เราก็ได้ทำความดีตลอด สามวันวันพระวันธรรมสวนะวันศีล นะ เขาจะขึ้นประเสริฐได้อย่างไร วันนี้ อาตมา ขอให้เฮาท่านทั้งหลายได้คิดว่า วันศีลวันพระวันธรรมสวนะขอให้ได้สักสองปอ ปอที่หนึ่งฮ้องว่าให้ได้ปอประเสริฐ ปอที่สองก็คือให้ได้ปัญญา ปอประเสริฐทำไมฮ้องว่าประเสริฐ ตลอดทั้งวัน เขาตื่นเช้ามาเขาก็มาละมาวัดฮับศีลอ่า เขาบอกว่าแต่เช้าละ วันนี้กิจกรรมที่เขาสวดไหว้พระ สวดมนต์นั่งกรรมฐานแผ่เมตตา เริ่มต้นเขาก็ฮับศีล ฮับศีล เปิดห้องว่าสมาทานนวิรัต นะแต่ว่า แต่เจ้าก็ฮับร้อยมาฮับอย่างแหมเป็นอย่างฮับเปิดห้องว่าสมาทานใจเขาเออเขามีศีลห้าละพอมีศีลห้าก็จะได้ตั้งใจ ตั้งใจไหว้พระสวดมนต์